สวัสดีครับผมบูครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง otaku_blue ครับผมซึ่งเนี่ยนะผมจะมารีวิวและแนะนำ มังงะ ที่ทุกคนต้องรู้จักและตอนนี้กำลังมีอนิเมะที่กำลังฉายอยู่ นั่นก็คือ ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาครับผมหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ Kage no Jitsuryokusha ni Naritakute ครับผม ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมดสี่เล่มครับผมยังไม่จบนะครับแล้วก็มันจะมี light novel ด้วยของเรื่องนี้ก็คือสี่เล่มเช่นกันไม่รู้ว่าจบหรือยังนะเพราะผมไม่ได้ตามนะครับผมซึ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้คือเซต pre-order เกือบทั้งหมดครับยกเว้นเล่มสองซึ่งเล่มสองเนี่ยผมไม่ได้เป็น pre-order นะครับ แล้วก็เล่มสองเซต pre-order จะไม่มีปกพิเศษด้วยนะครับผมจะมีของแถมเป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ แล้วก็ ซึ่งอ่ะหนึ่ง สามและสี่นี่คือปกพิเศษหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดกันเออซึ่งลิขสิทธิ์เรื่องนี้เป็นของ Phoenix หรือนกย่างเองครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เดียวกับ light novel เลยนะ นี่ฮะนี่คือปกพิเศษและปกเป็นปกด้านทั้งหมดนะครับผมบอกก่อน นี่ครับด้านหลัง อ่า แล้วเรามาดูปกธรรมดากัน เนี่ยปกธรรมดาก็จะเป็น ฟอนต์เนี่ยจะเป็นสีทองนะออกทองทอง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวอ่านในเรื่องดีกว่า ซิดเด็กหนุ่มผู้หลงใหลการเป็นเทพในเงาที่คอยแทรกแซงเหตุการณ์และแสดงฝีมืออยู่เบื้องหลังเกิดใหม่ในต่างโลก และได้เพลิดเพลินกับการจัดฉากเพื่อดำเนินการรับเทพในเงา สมสมใจอยากแต่พวกสาวๆที่เข้า ที่เขา มาเป็นลูกน้องเพราะนึกสนุกดันเข้าใจผิดว่าเขาเป็นเทพในเงาของจริงซะงั้น เรื่องราวซีเรียสผสมคอมเมดี้มหากาพย์ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นจากเด็กหนุ่มสุดเทพมาระเบิดความมันในฉบับการ์ตูนแล้ว นะฮะ ก็ ในเรื่องมันก็ กาวนะฮะ ก็พอๆกับ Overlord นะ คือเรื่องนี้ตอนนี้ก็มีอนิเมะนะอันนี้ก็ มาระเบิดความกาวต่อจาก Overlord ซีซั่นสี่เลย สุดยอดจริง ทีนี้มาดูลายเส้นข้างในเลยว่ะ นี่คือ ลายเส้นแบบภาพสีก่อนนะฮะ ซึ่งภาพสีก็ทำมาสวยมาก นี่ อันนี้คือปกแบบภาพปกพิเศษเลยนะ ซึ่งกระดาษนี้ตอนนี้มันมันๆนะครับผม ตามปกติ ทีนี้เป็นลายเส้นนะฮะ ลายเส้นบอกได้เลยว่า ไม่แย่ อ่านสบายเลยล่ะ ลายเส้นเนี้ย แต่ในฉากอนิเมะในตอนแรกนะครับผมมีบางฉากตอนเปิดมาเนี่ยผมไม่รู้นะว่า คือใครเพราะใน manga ที่ผมตามเนี่ยมันไม่มีฉากนะผมบอกไปก่อน นะครับผม แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจฮะดูในอนิเมะเอาก็ได้เพราะว่าเนื้อเรื่องส่วนใหญ่ไม่ได้ตัดเลยนะอืม ก็ถือว่าดีมากระเบิดความกาวอย่างเต็มที่ นี่ นี่คือฉากที่เจออัลฟาแล้วนะ ซึ่งอนิเมะตอนนี้มีสองตอนแล้วนะครับผม อัพทุกวัน พุธสามทุ่มช่องทางแอปพลิเคชัน Bilibili นะครับผม สามารถไปดาวน์โหลดไปดูกันได้ นะฮะ ลายเส้นเนี่ยผมให้เต็มสิบนะครับผมเรื่องนี้ อ่านออก สบายตามากครับผม แล้วก็ อืม เนื้อเรื่องนะ เรื่องนี้เนี่ย ให้ไปยี่สิบเลยแล้วกัน ทะลุหลอดไปเลย โอ้โหแบบ เนื้อเรื่องสุดกาวจริงๆนะ เรื่องนี้ กาวแทบจะไม่ไหว นะฮะ ก็ เนื้อเรื่องนี่มันจะซีเรียส แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ คล้ายๆกับ โอเวอร์ลอดแหละ ทีนี้ก็มาความเห็นส่วนตัวของผม นะผม ซึ่งความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยเรื่องนี้นี่บอกได้เลยว่า ควรซื้อมาเก็บกันนะ เพราะว่า คุณอ่านแล้วแบบ สมองไม่ต้องคิดอะไรเลยอะ ชิวๆ อ่านไป ไม่ต้องมีอะไรให้แบบกังวลเลย ก็อ่านไปไม่มีเครียดแน่นอน มีแต่ คอมเมดี้ กาว เหมือนกับโคโนซึบะ โอเวอร์ลอด อะไรพวกนั้นนะฮะ ก็แบบ บอกไม่ถูกเลยเพราะมัน เพราะมันกาวแบบกาวมากๆจริงๆนะ ก็ ไม่รู้จะพูดไง แบบบอกไม่ถูก กาวทมิฬนะ เดี๋ยวผมให้ดูปกพิเศษเล่มสามแล้วกันนะครับผม นี่คือเล่มสามนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวละครน่าชื่อว่าเบต้านะ ซึ่งสวยมาก นี่นะฮะ ซึ่งปกพิเศษทุกเล่มเนี่ยสวยสวยจริงๆนะ นี่ก็เล่มสี่ ซึ่งผมเปิดให้ดูใน แกะของ อี พี สองมาแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็จะมี เคลียร์การ์ดนะเดี๋ยวผมหยิบ แป๊บหนึ่ง หาก่อน เคลียร์การ์ด เดี๋ยวว่า เนี่ยเจอละ นี่นะฮะนี่คือ เคลียร์การ์ดนะ นี่จะเป็นของเซตนี้สองใบนี้จะเป็นของเล่มสามนะครับผม มีเบต้ากับอัลฟาแล้วก็ ของเล่มสี่ก็จะมี เชอรี่ โรสแล้วก็จะมีของอเล็กเซีย เอ้ยการ์ดจะร่วง นี่นะฮะ ก็ เรื่องนี้ก็อยากให้ ทุกๆคนได้อ่าน และได้ดูอนิเมะ นะฮะเพราะว่า คุณจะ ชอบแน่นอนผมบอกได้เลย ด้วยความกาวต่างๆผมดูผมยังชอบเลยนะถึงแม้จะอ่านแล้วก็ตาม แบบ กาวมากๆครับผม ก็ อยากขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชม รีวิวและแนะนำของเราจนปัจจุบัน อี พี สิบ แล้วนะ ก็อยากขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ตามกันมา แล้วก็อย่าลืมไป กดไลค์ นะฮะกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ อย่าลืม ไปกดติดตามเพจ Facebook และ ไอ จี ของ Phoenix นะครับผมแล้วก็ Instagram ของเรานะครับ otaku underscore blue underscore สิบ ครับผมอย่าลืมไปติดตามกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ไปนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมแล้วก็ไปชม อินเสิร์ตอะไรครับผม ไปเลย